สวัสดีครับ มารอบบ่ายๆ ครับผม ลูกค้ามีออเดอร์ครับ สั่งแตงนะครับ ดูครับ ลูกใหญ่ๆ โตๆ เลย นี่ครับ แตง ลูกเบ้อเริ่มเลยครับผม หวานกรอบอร่อย ปลอดสารเคมีครับ ฉีดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรสูตรเข้มข้นครับ จากไร่โอเล่ครับผม สามารถฉีดกับพืชได้เกือบทุกชนิดเลยครับ นี่ครับเจ้าของไร่ เป็นคุณแม่ครับผม ดูครับ พืชผลทางการเกษตรเรา แตงลูกโตๆ ทั้งนั้นเลย หวานกรอบ เอาไปขายไสครับแม่
ขายนี่ละ รอบบ้านเฮานี่ละ ถุงละ 20 บาท ใผอยากได้สั่งมา
ราคาถูกๆ ครับ ถุงละ 20 บาท หรือ 20 บาท นี่ครับ
สวัสดีจ้า ออนซอนอีสานจ้า ช่องออนซอนอีสาน วันนี้มาเก็บผลผลิต อันนี้เดือนครึ่งนะคะ เก็บผลผลิตได้แล้ว เฮาเร่งงามโตไวด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรของเฮา แม่ เอาขวดให้เพิ่นเบิ่งแน่ นั่น
นี่ครับผม
จ้า นี่แหละ
เป็นขวดแบบนี้นะครับผม เร่งโตเร็ว ผลผลิตลูกโตลูกงาม หวาน
ไม่มีสารเคมีเลยนะ
กินแล้วปลอดภัยครับ
นี่ค่ะ ผลผลิต
งามเลย สนใจสั่งได้ครับผม มื้อนี้ก็เป็นตลาดนัดบ้านโจดนะครับ ตลาดนัดบ้านโจด สามารถสั่งได้เลยครับ ใครสนใจ
พี่ เอามาอันซูมมันใกล้ๆ ต้นมันนะพี่
นี่ครับ สดๆ จากไร่เลย โตเร็วปะครับผม เดือนครึ่งได้เก็บเกี่ยวแล้ว ปกตินี่มันจะประมาณ 2 เดือนนะครับได้เก็บเกี่ยว พอฉีดน้ำหมักเข้าไปปุ๊บ เร่งโตเร็ว งามเร็วครับ ได้เก็บผลผลิตไว
สั่งมาเลยจ้า ปลอดสาร 100 เปอร์เซ็นต์
ลูกดกพร้อมด้วยครับ เทิงโตเทิงงาม
นี่ค่ะ
ตามมาชมครับ นี่ครับ ไฮ่นา
ชุดแรก
บาดที่ก็มาพลิกแพลงเป็นพืชนะครับ บ่ปล่อยให้ที่ว่างเปล่า
เก็บเกี่ยว
เป็นพืชสวนนะครับ
บักแตงนะคะ ปลูกข้าวโพดนะคะ
ได้ปุ๋ยจากฟางเนี่ยครับ ไถกลบเป็นปุ๋ยไปเลย แล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์
มื้อเช้านี่สามหาบจ้า มื้อเช้านี่
นี่ครับ ปลอดภัยแน่นอน
สนใจทักเข้ามาได้จ้า เทิงน้ำหมักเทิงบักแตงนะคะ
โอเคนะครับ โอเคเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ คุณแม่ฝากหยังถึงอันผู้บริโภคแน่ครับ
โอ้ย กินเด้อจ้า ปลอดภัย บ่มีสารเคมีจ้า เร่งงามโตเร็วคือน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรสูตรเข้มข้นนะคะ สั่งมาเลยจ้า
โอเค ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอลาแค่ส่ำนี้เด้อครับผม สนใจทักมาเลยเด้อครับ สวัสดีครับ